รอครูโดนบ่ลูกรอครูนานไหมเนี่ย รอครูแทนนานไหม ไอ้นี่พ่อจะตุวะเนี่ย มาลูกมาเล่นไปเล่นไป ดีมากลูกขยับขยับไปเรื่อย ดีลูกดี มามามาออโต้ นี่ตัวใหญ่กูมูครับนี่ยุคปหก นี่ น้องเฟสน้องเฟส นี่ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงอนาคตไกล มาพี่นิก นี่ก็ ผู้หญิงครับ หญิงชอบบอลหญิงรักบอลครับนี่ ดีมากลูก อ่า ไปอีก
หนึ่งสองสองเยี่ยม
นี่คู่ฝึกทักษะครับ
สองเยี่ยมมา
คู่แท่นคู่แท่น
เร็วเร็ว
สุภสิทธิ์แก้วบุญเรืองครับ
หนึ่ง
เอกพละศึกษา อะไรวะไผ่เอ้ย มองครูตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นไปลูกเล่นไป
เยี่ยมมามามา
ขยับขยับขยับซอยเท้าไปด้วย
สองเยี่ยมมา นี่ตัวทีเด็ดครับ
นี่ของแท้นี่นี่ นี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองเนี่ย นี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองครับนี่ สุดยอดเลี้ยนกับเก้งเล่นกีฬาเก้งครับ อ่าเล่นไปลูกเล่นไปเล่นไป
ดีดี หนึ่งอ่าไปมามามา
โอ้โป๊บโป๊บปาดโป๊บนะ
หนึ่ง
ตัวเล็กแต่ใจเด็ดครับ
เยี่ยม หนึ่งสองดีมาก มาเร็ว หนึ่งสองเยี่ยม หนึ่ง
นี่
สอง
น้องทิวน้องทิว
หนึ่ง สองดี โน่เร็ว
อ่านี่โตโน่
เยี่ยมมาก เยี่ยม
น้องเพ้งครับน้องเพ้ง <laughs> เฮ้ยหัวเราะอย่างน้องเพ้ง <laughs> เอาตรงๆครูหน่อยขาครูไม่ดี
เอาพักพักพัก อย่ากินน้ำหลายเด้อมันสิจุก
โอ้มื้อนี้บ่ได้เอาน้ำมาอีกละ พอผู้ใดก็ติ๊กน้ำมาให้กู
ไม่ใช่อันนั้นบ่
เนี่ย โอ้ คือใจดีแต่ น้ำก็อยู่ในห้องนั่นน่ะมันมีเป็นลังอยู่ เอา พี่คอมทำก่อนที่พี่คอมมา
บอกว่าหาไม่เตรียม
มาเลย เออแหละลูก <coughs>
กระโดดกระโดดเยี่ยม รถทันขึ้นมาแน่
ดูดูดูเปรียมส่ง ยิง นี่ มื้อนี้คือบ่ใส่รองเท้ามาลูกคือเอารองเท้าผ้าใบ
ผมลืมครับ ถอยถอยเป็นระยะข้างหมี ใช่ใช่ครับ
เต็มเต็มคอเลยไอ้ออโต้เต็มเต็มคอเลย
เอาอย่าฝากไว้ไหมญาติเอาเอาก็บ่สูด
เอาบอลให้อยู่ลูกเอาบอลให้อยู่เออเอาบอลให้อยู่
ไปนะไปเลย โอ้
ประตูลูกประตูเขามีประตูอยู่นะ
ผู้ใด เล่น ไม่เอาไปเลย เฮ้ย เครียดเลยเนี่ย แต่คุณนั่นแหละอยู่หน้าไอ้ทีม อาตี้ใจเย็นๆบางทีมซับไปซับไปซับไปใจเย็นก่อน อย่าเฝ้า
ไปเลยลูกไปเลยว่าเป็นหยังไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมูกันขึ้นนะ เลียนอ้อมมาเลยลูกเวลาเลียนอ้อมมาเลย
ควรขอก่อนขอก่อน เอฟเอห้าสิบ
สวย
แม่ครับผมมาสองวันครับ
<laughs> อะไร ไม่ยังออโต้ ออโต้กระโดดไม่ขึ้นนะ
รถรถ รถ
<laughs> หลายคือว่าเขาไป หือ คือว่าเขาไปซ้อมน้ำเพิ่นน้ำมู ฮะ คือว่าซ้อม
หนึ่งสองสาม เอาอยู่ หนึ่งสองสาม มาโดดฝั่งนี้มาโดดฝั่งนี้ มาเร็ว เดี๋ยวไปกวนพี่เขาสิ ไปโดด
เฮ้ยผมแต่งเก่งในวะนี่ <laughs> เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเบื้องตัวนี้ครับเดี๋ยวผมติพายเบื้องตัวนี้ครับเนี่ย นะโมช้านะโม
ซ้ายซ้ายจะได้
อ้าวอ้าวไปไป เอาเข้ามาก่อนลูกเอาเข้ามาก่อนเอาเข้ามาก่อน ยิงให้ตรงยิงให้ตรง ดี ตรงจริงๆอ่ะตรงเสา
พี่นิกจับมาแรก เอาไว้เอาไว้ตรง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 
ตั้งใจด้วยลูกตั้งใจตัวไปเฮ็ดเลาะๆแหละๆมันเอาบอลไปอยู่เออยิง ดี นี่นี่มาแล้วครับนี่ผู้บ้านหมู่สอง <laughs>
สุดยอดเลยลุงยำ
แม่น
เพื่อนสุดยอดเลยนี่เบิ่งส่งนี่ เยี่ยม
ไอ้จิรายุจังซี่ล่ะตะกี้
แม่น
แม่นบ่โตลำๆมึงสิล่ะ
จำนี่ได้ผมเลย ไม่กี่ดาวลุงนี่ตะกี้ ผมเรียกมา
เตะบอลตั้งแต่อยู่ปสองเหมือนบ่
คือกันนะผมอยากมาหุ่นนี่ คิดว่าผมจะไม่เล็กหน่อยเลย